พูดถึงคนเมืองหนาวทำงานลำบากเด้อจ้ะพี่น้องเบิ่ง อากาศหนาว อุณหภูมิ 0 องศา 1 องศา แถมฝน แถมมันลม ก็ยังต้องทำงานกันกลางแจ้งกลางฝน พี่น้องเบิ่งเอาจ้ะ ความลำบากเนาะ พูดถึงคนเมืองหนาวก็เฮ็ดงานค่อนข้างลำบากอยู่เด้จ้ะ สำหรับสาวสีชมพูเนาะ คือจั่งสาวสีชมพูล่ะจ้ะ เดินลุยน้ำลุยฝนลุยหิมะออกมาเฮ็ดงานจ้ะ